เลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์รันพนมไพรครับ งวดที่แล้วให้ 6 มาครับ 6 มาทั้งบนทั้งล่างครับ บนออก 696 ล่างออก 61 ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ เลขวิ่งเงินล้านนะครับผมเนาะ วันนี้ 24 แล้วครับผมเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าอากาศแจ่มใส ลมพัดดีครับผมเนาะบ้านผมครับ ตอนเช้าหมอกเยอะครับ ตอนกลางวันก็ลมพัดแรงครับผมเนาะกลางคืนก็ถือว่า หนาวหน่อยนึงครับผมเนาะ นี่ครับบรรยากาศท้องทุ่งนาครับ บรรยากาศท้องทุ่งนา ถ่ายให้ FC ทางช่องเบิงครับผมเนาะ นี่ครับ ข้าวกำลังออกรวงนะครับผมเนาะ ประมาณเดือนหน้าครับผมก็ได้เกี่ยวแล้วครับ นี่ครับ ข้าวกำลังออกรวงแล้วครับผม บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ เลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ นี่ครับ หน้าทงนี้ครับผมเนาะนี่ครับข้างกันกับผมครับ นี่ครับ ข้าวเหลืองแล้วครับผมเนาะประมาณบ่เกิน4-5 มือครับเพิ่นก็เกี่ยวแล้วครับนี่เพราะว่าเป็นข้าวดอครับผมเนาะข้าวเจ้าดอครับผมนี่ครับ ข้าวเจ้าดอครับ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ แล้วก็มี FC ทางช่องถามมาว่าพหัส เลขล็อกกองฉลากงวดนี้จะได้ไหมได้นะครับผมเนาะจะได้ ก่อนวันเลขออกประมาณ 1-2 วันนะครับ นี่ครับบรรยากาศท้องทุ่งนาครับผมเนาะ มันติดหลอดโซลาร์เซลล์ครับ มื้อเช้านี้ครับผมเนาะนี่ครับแม่น้องคำแพงครับผมเพิ่นสั่ง กระต๊อบมาครับผมนี่ครับ สั่งกระต๊อบมาครับ แค่ไม้ไผ่นะครับผมเนาะ แค่ไม้ไผ่ครับ นี่ครับผม FC ว่า ราคาจักบาทครับผมเนาะนี่ครับ ลองทายเบิ่งครับผมเนาะ นี่ครับ ลองทายดูนะครับว่า ราคาเท่าไหร่นะครับ ความกว้างครับผมเนาะ2 เมตรครับ ความยาวครับ1 เมตร 80นะครับ มาตั้งไว้ครับผมเนาะ ตั้งไว้ก็ถือว่ามา เวลามาหน้ากับเมืองนางครับผมเนาะเวลามีมาสวนครับผม เพราะว่าโครงการผมครับอีกประมาณ ปี2 ปีครับผมเนาะนี่ครับจะมาทำ ตรงนี้นะครับผมเนาะบ้านสวนครับ ตรงนี้ครับ ตอนนี้หาตังก่อนนะครับ <laughs> นี่ครับ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ ว้าวครับผมนี่ครับ สวยงามมากครับผมเนาะ ลมพัดวีวีครับผมนี่ครับ หลังนี้นะครับผมเนาะหมู่บ้านนี้ครับผมผมไปสั่งกับไปหนองคำแพงมาอยู่ที่อำเภอสว่างครับผมเนาะหลังนี้ 7,000 บาทนะครับ หลังนี้ 7,000 บาทนะครับ นี่ครับ เป็น ไม่ใช่หญ้าคาครับผมเนาะนี่ครับ ไม่ใช่หญ้าคานะครับ เพิ่นว่าครับผมเนาะเป็นหญ้าแฝกครับผมเนาะนี่ครับ ไม่ใช่หญ้าคานะครับ ว้าวครับผมเนาะ นี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับผม ความยาวครับ ความยาว1.80 เมตรครับ ความกว้างครับผมเนาะ ความกว้างครับ2 เมตรครับ นี่ครับ อันนี้ก็ ขุดบ่อเลี้ยงปลาไว้ครับผมเนาะนี่ครับ ขุดบ่อเลี้ยงปลาไว้บรรยากาศดีมากครับผมเนาะ วางโครงการไว้ประมาณปี2 ปีครับผม จะมาอยู่ทุ่งนาแล้วครับผมเนาะ ทำบ้านสวนครับ ที่ทุ่งนา นี่ครับ เข่าหน้าคางกันครับผมเนาะ ประมาณอาทิตย์นึงครับผมเนาะเล็กเจียวแล้วครับผมนี่ครับ หน้าคางกันครับ พหัสนามีกี่ไร่มี FC ทางช่องถามมาครับผมเนาะ นาผมมี5 ไร่นะครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นนะครับผมเนาะยาวเลยครับผม5 ไร่ครับ แต่ว่าผมขุดสาครับผมเนาะแล้วก็ถมที่ปรับที่ครับผมเนาะประมาณไร่นึงครับผม เหลือประมาณ4 ไร่ครับผมเนาะไว้ทำนาครับผมเนาะ นี่ครับ แล้วก็มี FC ทางช่องถามมาว่าพหัส ที่นี้ซื้อเท่าไหร่ ไม่ได้ซื้อนะครับผมเนาะเป็นที่ของ มรดกแม่ครับผมเนาะโอนให้ผมครับผมนี่ครับ หรือว่าเจ๊แดงนะครับโอนให้นะครับ ไม่ได้ซื้อเด้อครับผมเนาะนี่ครับ ที่5 ไร่ครับ ก็ถือว่านาติดตีนบ้านครับผมเนาะนี่ครับห่างจากบ้านบ่ไกลครับผมเนาะ ประมาณ 300 เมตรนะครับห่างจากตีนบ้านมานะครับผมเนาะบ่ไกลครับ มาถ่ายบรรยากาศให้ FC ทางช่องเบิ่งครับ เลขวิ่งเงินล้านครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับให้6มาครับให้6มา ลมพัดแห้งครับผม อากาศดีดีครับผมเนาะ นี่ครับ เลขวิ่งเงินล้านครับ งวดที่แล้วนะครับให้6มาครับผมเนาะนี่ครับ6มาทั้งบนทั้งล่างครับของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ เดี๋ยวงวดนี้ บรรยากาศท้องทุ่งนา งวดนี้ได้มาแล้วครับผมเนาะ งวดนี้ได้มาแล้ว เดี๋ยวครับผมแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ เลขวิ่งเงินล้าน งวดนี้นะครับงวดนี้ ให้มาครับ2เม็ดเดียวครับนี่ครับ เลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์รันพนมไพรนะครับงวดนี้ให้มาครับ2เม็ดเดียวครับ2เม็ดเดียวนะครับ นี่ครับ หน้าตีนบ้านครับผมเนาะนี่ครับ หน้าตีนบ้านครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาครับผม บรรยากาศท้องทุ่งนาครับผมเนาะ ก็ถือว่า ปีนี้ครับผมเนาะเขา สวยครับผมเนาะ ปีนี้ก็ถือว่าฝนตกดีครับผมเนาะฝนตกดีน้ำท่วม นิดเดียวเองครับ นี่ครับ ข้าวกำลังออกรวงแล้วครับผมนี่ครับ เลขวิ่งเงินล้านครับของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ งวด นี้นะครับงวดนี้ให้มา2เม็ดเดียวครับให้มา2เม็ดเดียวนะครับ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเด้อครับผม นี่ครับ2เม็ดเดียวนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนา ที่ไหนหนาวบ้างครับผมเนาะ บ้านผมก็ถือว่าปีนี้อากาศดีครับผมเนาะ ปีนี้อากาศ ฝนตกก็บ่หลายครับผมปีนี้ครับ ก็ถือว่าอากาศแจ่มใส บรรยากาศสวยงามมากครับผมเนาะ นี่ครับ บ้านผมตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่หนาวมากนะครับ นี่ครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับผมเนาะ เอากระต๊อบมาตั้งไว้ครับเนาะ พอได้นอนเบิ่งปลาครับผมเนาะ เวลามานาครับผม โครงการอีกประมาณปี 2 ปี จะมาทำบ้านทุ่งนาดีกว่าครับผมเนาะ รีสอร์ทกลางทุ่งครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ ก็สุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผม สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ